ลุกกันต่อเลยนะจ้ะ มันมาถ่ายใกล้ๆเนี่ยค่ะ จะได้เห็นดอกหอมชัดๆค่ะ ตากล้องกะ
เอาตากล้องเป็นเด็กน้อยตากล้องหัวจะอายุสิบหนึ่ง
อายุ สิบหนึ่งนี่ก็เป็นสิบเอ็ดดิค่ะ
ฮะโอ้ยสิบปีค่ะบ่แม่นสิบหนึ่ง
หนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด มื้อนี้สิขายเอาอัน ขายผักหอมแล้วก็เสียเงินไปซื้อของมาตุนไว้ให้ให้น้องจัดจ้า สิซื้อของมาตุนไว้เพราะว่า หลายอย่างหลายจังหวัดก็เริ่มปิดโตแล้วค่ะเริ่มปิดนั่นปิดนี่ปิดห้างปิดนั่นนี่แล้วค่ะ อันนี้ก็เสียผักไปขายแล้วก็เอาเงินมาซื้อมาม่านมพวกไข่พวกหมู มาตุนไว้ให้น้องจัดมินจ้ะแนวเราหมัก
ตะกร้าหนึ่งเต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเอามาตะกร้าสีฟ้า
เต็มแล้วเหรอคะ
นะคะ
อันนี้มันถือว่าสวยอยู่นะลูกเนาะ
ใช่ ก็ต้นใหญ่นี่ ต้นเล็กๆมันจะเป็นแบบนี้
นั่นนะอีกอันอันตรงนั้นน่ะเราจะได้เอาไปแถมคืน
อันไหน
หมดแปลงคุณน่ะ
แปลงกระเทียมแปลงอะไร
ไม่ไม่แปลงที่มันอยู่กับผักกาดแก้วตอนนั้นนะ
อ๋อ
มันจะมี เนี่ยคือจังต้นเนี่ยจะมีน้อยมีใหญ่ผสมกัน มันงามมาทอกันค่ะโอ้ยเล็บกระดำขอโทษด้วยจ้าเพราะว่า เล่นขี้ดินจับหอมจับดินนี่แหละค่ะ สวยงามไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทรงสิมันแต่กะขี้ข้านค่ะ <laughs> ลองปลูกแบบอันเล่นๆเบิ้งแต่ว่ากะ เป็นไหอีหลีกะ ดีใจอยู่จ้าภูมิใจเพราะว่ากับเพิ่งเคยปลูกเทื่อแรกเนาะจ้าพวกหอมแบงพวกอย่างนี้ ดูต้นนี้สิคะอลังการไหม
อลังการค่ะ
โอ้ย ตอบเองเอาเองว้ายชิกะกือ
โอ้ยบุบโอ้ยโอ้ยนึกว่างู
ไม่แม่ย่านชิกะกือ
<laughs>
มันเป็นตะย่านเนาะ
มันจะยาก
มึงตีละนะ นะตะย่านบ่นะ เฮ้ย หาเกี่ยวพาราสีกันอยู่เนี่ย ไปเด้อ มาไปเห็นน้องจัดอ้อมกินเด้
ฮ่าใครว่า
แม่นี่ละว่า ทอดกรอบ
ว่าแม่กินเลยคนเดียว
แม่ย่านแม่ไม่กล้ากินเลย
หนูก็กลัว
เอาดิ กิ้งกือทอดกรอบ
ให้แม่กินคนเดียว
ยำกับกับ หญ้าก็หลายจ้า เพิ่นขี้คร้านหลกหญ้ามันหลกได้อยู่ช่วงนึงแล้วก็มันก็ถือฝนก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เอ้าคนไทยก็คือถอยหนี้ถอยหนี้จ้า จะมาใกล้ๆนะคะ ย่านแม่ติลูก นี่ค่ะ โอ้ต้นนี้มาขี้ไล่เถอะค่ะ เบิ่งจ้าที่ได้ไปแถมแล้วคือ เราขี้ไล่ให้เบิ่งในเราก็คือมัว
ไปแถมก็อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
อืม
ฉันไปไม่ได้ เพิ่งฉันย่านคือ โอ้ต้นนี้งาม ก่อใหญ่น้ำ นี่จ้า ชุก เทียบให้ดูกับมือหนู โอ้ยวางผิดทางแล้วค่ะ ไม่คือมันคือว่าไปใส่วะ บ่มักค่ะย่านบ่มันย่านดอกมันหุนหวยมัน เป็นจังไดบุ ลกพักนี่คันตดแตกคือสิแต่อยากหัวเนาะค่ะ จักว่าใส่พลังหยังดอกลกพักซื่อๆก็สิตดแตก
เอามันเบ้งไง
มันดึงจ้ะ
อืม มันก็ เป็ดออกมาแล้วทีนี้
แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ย
มาหลกผัก
ตัวสิเบิดแปลงนี่กันสิบ่ได้ สามสี่ตะกร้าพุ่นจ้ะสงสัยสิได้เข้าไปเอาอันสาดมาปูแล้วก็ห้องไว้ก่อนเลยจังสิเอารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเอาไปขายรอบบ้านจ้ะ
ตอนนี้แปดโมงห้าสิบสองแล้วคือไม่มีแสงแดดเลย
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ทำงานไม่เหนื่อย ไม่ร้อนด้วย
ใช่
<laughs> ขี้ดิน โอ้ย มาถ่ายทางพี่ก็ได้ค่ะจึงจะได้เห็นต้นหอมจากอันนี้อึ๊บ มีจากคือกันย่าน
พองต้องเดี๋ยวเบิ่งกล้องพองต้องระวังเจ้าของต้องถอยหลังแม่แม่
จ้ะ
พองญาติตกลง
โอ้ยเบิ่งจ้ะ เวลาเอาผักไปขายคือจังเที่ยวก้อนเอาไปขายเพิ่นว่าเอ้า ไปลักปลูกผักแต่บ่เหิงคือได้ขายแล้วก็ปลูก บ่มีเวียกอะปลูกผักเลี้ยงไก่เฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เล่นไปเรื่อยๆจ้ะ
ตอนนี้มันห้า ตอนนี้มันห้าละค่ะ ห้าตรงกลาง
กดเลยค่ะ
ไม่ เดี๋ยวหนูปวดเยี่ยวด้วยตอนนี้
กดเลยค่ะ